สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน เอส ที แอล อี ดี กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาส่งงานรีวิวนะครับ งานติดตั้งนะครับ เป็นคันแรกหลังปีใหม่เลยนะอ่าสำหรับคันนี้นะครับกับ Isuzu Mu เซเว่น นะครับผมลูกค้าก็ได้ทำการจริงๆลูกค้านัดหมายที่จะทำก่อนปีใหม่นะครับ แต่ว่ามันคิวไม่ว่างเลยนะครับ ช่วงปีใหม่ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คันนี้เนี่ยลูกค้าต้องการจัดเต็มทุกอย่าง นะครับที่จะใส่กับ Mu เซเว่น คันนี้ได้นะครับ ซึ่งจริงๆลูกค้าเนี่ยเลือกตัวไฟหน้าและไฟตัดหมอกด้วย แต่พอดีว่าหลังปีใหม่มาตัวตัดหมอก จี คี ของขาดตลาดนะครับ โรงงานส่งให้ไม่ทันก็เลย วันนี้ใส่ตัวไฟหน้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวของเข้าลูกค้าจะค่อยมาเติมทีหลังนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าได้ทำการใส่อะไรไปบ้างนะครับ จัดเต็มแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็ นี่ มองข้างหน้าเนี่ยดูไม่ออกเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนตัวโปรเจคเตอร์มานะครับ เพราะว่า คันนี้เนี่ย เปลี่ยนโปรเจคเตอร์ไปแล้วเนี่ยเป็น Bi แอล อี ดี เนี่ยอ่าเดี๋ยวบอกก่อน ลืมบอกไป คันนี้เนี่ยติดตั้ง Bi แอล อี ดี Projector ในรุ่น ST Pro นะครับ ซึ่ง ความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นคันอ่าแรก ๆ ในร้านเลยนะครับ ที่ใส่ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีการ improvement ขึ้นมาใหม่นะครับ สว่างขึ้น คมขึ้น เข้มขึ้น นะครับอ่าคันนี้เนี่ยลูกค้าก็ได้เลือกตัว ST Pro นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ งานติดตั้งก็จะเนียนๆนะครับ ตรงกรอบเดิมทุกอย่างนะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็น เข้ากรอบเดิมทุกอย่างเลยนะครับ คือถ้าปิดไฟหน้าเนี่ย มองหน้ารถเข้าไปเนี่ยจะจะถ้าไม่สังเกตเคลียร์เลนที่มันเห็นเม็ดชิปของ ST Pro แบบเม็ดเป้งๆเลยเนี่ย ก็แทบไม่รู้เลยนะครับว่ามีคันนี้ได้มีการ เปลี่ยนไฟหน้ามาแล้วนะครับ อัปเกรดไฟหน้ามานะอ่าแสงเนี่ยลั่นๆจบๆเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากแบบวิ่งกลางคืนแล้วมันให้มันสบายตานะครับ ชอบแสงออกนวลเหลืองๆหน่อยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบแสงขาวจัดนะครับ ออกนวลๆเหลืองๆหน่อยเนี่ยตัวนี้เรียกได้ว่าผมให้เป็นยืนหนึ่งเลยนะครับสำหรับ รุ่นของของ Bi แอล อี ดี ในร้านนะครับอ่ะ คันนี้เนี่ยนอกจากไฟหน้า ST Pro นะยังมีของพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวผมบอกทีละอย่างนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูแสงกันก่อนนะครับ นี่ แสงที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้นะครับ เป็นแสงจาก ไฟหน้าเพียงอย่างเดียวนะ นะครับ เพราะว่าไฟตัดหมอกผมไม่ได้เปิดนะครับ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกธรรมดานะครับ ลูกค้าแค่เปลี่ยนหลอด แอล อี ดี มาแล้วเท่านั้นเอง เราจะคุยเฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ แสงที่ทุกคนเห็นตอนตอนนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไฟจาก Bi แอล อี ดี Projector นะครับในรุ่น ST Pro ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นตัว Improve มาใหม่นะครับ ก็จัดให้คันนี้เลยนะครับ คันแรกที่ได้ใส่เลยสำหรับลูกค้าที่มาติดตั้งที่ร้านนะครับ ความแตกต่างเผื่อลูกค้าสงสัยว่า สองพันยี่สิบสอง ดีกว่ายังไง นะครับ ตัวนี้เนี่ยชิปเป็น Osram นะครับ แล้วก็มีการ improve ในส่วนของ Light Performance เพิ่มขึ้นนะครับ ความสว่างจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตามที่โรงงานแจ้งมานะ อ่า cut off เอกลักษณ์ของ เอส ที Pro นะครับ จะเป็น Red Cut Off นะ เห็นไหมนี่ นี่ นะครับ เป็น Red Cut Off ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็น Blue Cut Off ซ้ายขวานะครับ ขอบก็จะกว้างเป็นสุดทางฝั่งนู้นเลยนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น Blue Cut Off นะ เข้มเข้มคมๆเลยนะครับสำหรับตัว เอส ที Pro แล้วก็แสงเนี่ย คือในกล้องน่าจะเห็นเหมือนกันนะ คือมันจะไม่ขาวแบบขาวจั๊วะนะครับ มันจะขาว มีความเป็นนวลๆติดนวลเหลืองๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งมันเป็นค่าแสงที่ผมมองว่า มันจับถนนค่อนข้างดี ส่วนตัวผมอะชอบกับรุ่นนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่ต้องการเล่นในงบ multi chip แอล อี ดี เนี่ย ผมก็จะแนะนำเล่นรุ่นนี้ ซะส่วนใหญ่ นะครับ ยกเว้นถ้าลูกค้าต้องการ เป็นขาวจะจัดตัวนั้นก็อาจจะไป จี ที อาร์ จี สามสิบห้า Max นะครับ ก็จะตอบโจทย์กับลูกค้านะครับ เรามีให้หมดนะครับ อยู่ที่ความต้องการของลูกค้านะครับ อ่า ทีนี้ที่ลูกค้าเลือกอันนี้เนี่ย เพราะว่าลูกค้าบอกต้องการให้มันออก นวลๆเหลืองๆหน่อยนะครับ อ่า ไม่อยากได้ขาวจัดก็แนะนำตัวนี้เนี่ย ลูกค้าเห็นก็ happy เลยครับ นะ แสงคมๆลั่นๆแบบนี้เลยนะครับ cut off ก็จะเป็น red cut off แบบตามนี้เลยนะครับ แล้วก็งานติดตั้งสำหรับตัว D-Max ตัวนี้เนี่ย ก็สามารถใส่แทนโปรเจคเตอร์เดิมได้นะครับ โคมอะไรต่างๆเนี่ยก็ปิดปิดทุกอย่างเราอัดกาวใหม่อยู่แล้วนะครับ สามารถติดตั้งแทนอันเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีปัญหากับตัวโคม ไม่ต้องมา ลูกค้าจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันหลังโคมอะไรมีน้ำเข้าอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรามีจุกยางปิดนะครับ ซีลกันน้ำทุกอย่างนะครับ อ่ะ ในส่วนของแสงนอกรถกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ให้ไปดูในรถกันบ้างนะครับ ว่า ผ่านฟิล์ม ด้านหน้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปในรถนะครับ อืม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคนขับแล้วนะครับ ซึ่งมุมมองที่ทุกคนได้เห็นในตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นมุมมองเดียวกันกับที่ตาผมเห็นเลยนะครับ เพื่อที่ต้องการให้ ลูกค้าเนี่ย อ่า เห็นในมุมมองเดียวกันเหมือนที่ผมเห็นนะครับ เวลาที่รีวิว รีวิว อ่า งานติดตั้งนะครับ นี่ได้ผ่าน ผ่านฟิล์มมืดเนี่ยจะบอกได้เลยว่าแสงเห็น เห็นแสงไหมครับ มันแทบไม่ drop เลยนะ คือต้องบอกว่า เอส ซี Pro เนี่ย ฟิล์มจะ หกสิบ หรือ แปดสิบ หกสิบ Super Black อะไรยังไง มันแทงทะลุสบายๆนะครับ ไม่มีผลแทบจะทำอะไรมันไม่ได้เลย นะครับ ตัวนี้ถึงได้บอกว่าเป็นตัวที่ น่าเล่นมากๆนะครับ สำหรับใครที่ อยากได้สักตัวหนึ่งที่จบๆ ผมก็จะแนะนำตัวนี้ นะครับ ซึ่งเป็น multi shift แอล อี ดี ความเข้มของแสงเนี่ยมันจะเข้มตั้งแต่หน้ารถเห็นไหมครับ ช่วงด้านหน้าเนี้ย ไปถึง cut off นู่น ซึ่งอันเนี้ยฉากมันค่อนข้างใกล้นะครับ มันก็เลยอาจจะยังไม่เห็นในเรื่องของสิ่งที่ผมพูด แต่เดี๋ยว test drive ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่า multi shift ที่มันโหดๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มุมมองของคนขับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูนะ อ่า อันนี้เปิดไฟหรี่ปิดไฟหมดเลยนะ อันนี้ก็มืดตึบแล้ว เปิดไฟหรี่ เปิดไฟหน้านะครับ อ่า ติดทันใจ Bi แอล อี ดี นะครับ ไม่มีรอ ไม่มีต้องมาชาร์จหลอด ไม่มีต้องมา อะไร fast bright ไม่มีนะครับยุคนี้ เราเปิดแล้วติดทันที เนี่ยครับ เวลาลิฟไฟก็ ความพิเศษของ Mu เซเว่น คันนี้เนื่องจากมีไฟสูงกับไฟต่ำแยกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเปิดไฟสูงมันจะยิงออกสี่ดวงนะครับ แล้วถ้า ไปใส่ตัดหมอกตัว จี ที นะครับสำหรับ Mu เซเว่น คันนี้ผมก็จะต่อให้ให้ยิงได้หกดวงนะครับ ถ้าเปิดไฟตัดหมอกนะอ่าเนี่ยอันนี้ยิงสี่ดวงเห็นไหมครับปั๊บปั๊บหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ยิงออกทันใจนะไม่ต้องมารอชาร์จหลอดไม่ต้องมา fast bright เลยทั้งหลายนะครับตัวเดียวจบนะครับสำหรับตัวนี้ นะแล้วก็ไฟสูงนะครับเนี่ยด้วยความที่มันเป็น multi shift นะครับโอ้โห นี่ขนาดมองผ่านตัวนี้มันสะท้อนจากกำแพงขาวกลับมานี่ยังแสบตาเลยนะเนี่ย แสงมันโหดมากนะครับ และยิ่งอันนี้คือแค่สี่ดวงนะก็คือไฟคู่หน้ากับไฟสูงเดิม นะครับเพราะ Bi แอล อี ดี เนี่ยเวลาที่ของเดิมจากรถนะครับมันเป็น single beam ความหมายคือ single beam เนี่ยเผื่อหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็คือ single beam เนี่ย จะไม่มี ไฟสูงหรือไฟต่ำจะมีเฉพาะไฟต่ำอย่างเดียวอันนั้นเขาจะเรียกกัน single beam นะครับอย่าง แอล อี ดี Revo ตัวแรกนะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ย เอช อาร์ วี อย่างนั้นเขาจะเรียกกัน single beam โปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็เป็นฮาโลเจนนะครับแล้วก็เป็น single beam ความหมายคือเวลาเปิดไฟสูงมันก็จะติดแต่ cut off ที่มันออกมันจะเป็นไฟต่ำนะครับส่วนที่จะให้มันสูงขึ้นไปเนี่ยจะเป็นไฟสูงของรถแต่พอเปลี่ยนมาเป็น Bi แอล อี ดี ปุ๊บเนี่ยเวลาเปิดไฟสูงมันยกเป็นไฟสูงด้วยบวกกับไฟสูงเดิมมันเลยทำให้อลังการแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไฟสูงแบบถามว่าไฟสูงมีประโยชน์ไงเวลาที่เราตบลิฟต์อย่างเช่นรถจะยูเทิร์นออกมาตัดหน้าหรือ อ่าอะไรก็แล้วแต่คนจะข้ามถนนตัดหน้าหรืออะไรเงี้ยเราต้องการให้เขาแบบเห็นได้ทันทีนะครับอ่าก็ตัวเนี้ยตอบโจทย์นะครับ ถัดมานะครับที่ผมบอกไปว่าคันนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่นะครับที่ติดเพิ่มเข้าไปนะครับแน่นอนครับหลายๆท่านก็น่าจะ น่าจะเดาออกแหละนะ นี่นะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวสวิตช์ปรับระดับไฟหน้านะครับด้านซ้ายมือนะอ่าตัวนี้นะครับที่ทำการติดเพิ่มเข้ามาซึ่งจะเป็นงานตรงรุ่นสำหรับ Mu เซเว่น แล้วก็ D-Max โดยเฉพาะนะครับงานก็จะติดตั้งแบบเนียนๆเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเข้ากับกรอบเดิมของรถเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการดัดแปลงนะเดินสวิตช์เสร็จสรรพโดยที่ไม่มีการยุ่งกับระบบสายไฟต่างๆของรถนะครับไม่มีการยุ่งเกี่ยวข้องกันเลยทั้งสิ้นนะหมดปัญหาเรื่องระบบไฟว่าเอ๊ะเดินเพิ่มอะไรอย่างนี้มันจะมีอะไรงานไหมไม่มีนะครับแยกทุกอย่างหมดนะครับสายไฟเข้ากระดูกงูทุกอย่าง ตามมาตรฐานของสายไฟโรงงานรถนะครับอ่ะทีนี้ เมื่อติดปรับระดับเข้าไปนะครับ เราก็สามารถปรับระดับง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นนะ เห็นไหม อ่าอันนี้เป็นระดับ ที่ผมตั้งไว้ใช้งานนะครับ ก็จะตั้งให้ลูกค้าเป็นเบอร์สองนะ เป็นกลางๆ ลูกค้าสามารถที่จะเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับ นี่อีกหนึ่ง อีกสองนะครับ มาเป็นเบอร์ศูนย์ นี่นะครับ ในกล้องน่าจะเห็นนะ อ่า แล้วก็สามารถปรับลงได้นะครับ มาเป็นเบอร์สองเหมือนเดิม เวลาวิ่งใช้งานปกติ กรณีมีโหลดบรรทุกนะครับ มีผู้โดยสารเพิ่ม เพราะว่าอย่าง Mu เซเว่นเนี่ยมันนั่งได้เจ็ดคนถูกต้องไหมครับ อ่า สมมุติเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน นั่งห้าคนเต็มๆนะครับ มีสัมภาระด้านหลังเนี่ย อย่างช่วงกลับจากปีใหม่เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมีสัมภาระกลับมากันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ามันจะเชิด เราก็แก้โดยการหมุนลงด้วยปลายนิ้วแค่นี้เองครับ เนี่ย เห็นไหมไฟก็ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ อ่ะ ลงได้อีกอันหนึ่งเห็นไหมคือต้องบอกว่าในระยะเนี้ยมันไม่ได้ไกลมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนจะมอง เอ๊ะ มันลงแค่นิดเดียวหรอ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันลงเยอะนะครับ แต่เดี๋ยว ผมจะ test ได้แล้วเดี๋ยวจะ test ให้ดูบนถนนนะว่าเวลาที่มันลงจริงๆ และขึ้นจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันมันเป็น option ที่ดีมากๆนะครับ ใครที่มาติดที่นี่ผมจะแนะนำส่วนใหญ่ว่าติดเพิ่มเถอะนะครับ มันมีประโยชน์จริงๆนะ แล้วถ้าใครได้เคยได้ใช้ปุ๊บเนี่ย พอไปขับคันที่ไม่มีมันก็จะรู้สึกแปลกๆแล้วนะครับอ่ะ สำหรับคันนี้เนี่ยก็คือติดแบบ complete เลยนะครับ งานตรงรุ่นทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มอเตอร์แท้นะครับ สายไฟชุดสวิตช์ต่างๆ เป็นงานแท้ของ โกยโตะนะครับ จัดให้สำหรับลูกค้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Isuzu Mu เซเว่น นะครับอ่า โอเค ผมไปดูข้างนอกต่อ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Isuzu Mu เซเว่น นะครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับ เดี๋ยว เราจะไปทดลองขับกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะได้ดูด้วยว่า คือของเดิมลูกค้าเนี่ยคันนี้เนี่ยลูกค้าก็บอกว่า หมดกับหลอด แอล อี ดี หลายค่ายหลายร้านเลยนะ ไปเยอะมากนะครับ ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งจริง D-Max กับ Mu เซเว่น ตัวเนี้ย การเปลี่ยน Bi แอล อี ดี เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะ แล้วมีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ก็ เปลี่ยน Bi แอล อี ดี นะครับ จบแน่นอน จะเลือกรุ่นไหนยังไงว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะถัดไปเดี๋ยวเราจะไป test drive กันดูนะครับ ว่าหลังจากที่ลูกค้า เนี่ย ได้เห็นได้ลองขับเนี่ยเป็นยังไงครับ ไปกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวลอง ครับ มันจะวนขวาได้นะครับ เป็นไงพี่ feel แรกหลังจากที่ได้มาขับ
ดีเลย
อ่ะ ต่างจากเดิมไหมครับ <laughs> คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย
<laughs> ว่าแสงมันลงถนนโหดมากอะตัวเนี้ย ผมเทสวนดูแบบโอ้ แสงแบบลงถนนเข้มมาก
เนี่ยครับตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลยนะ <laughs> ตัวเดียวจบบอกเลยตัวนี้
ตอบโจทย์เลย ไม่ต้องคิดเยอะ
ครับ อ่า อันนี้ยังแค่ไฟต่ำนะ เรายังไม่ได้ลองเรื่องของไฟสูง แล้วก็เรื่องของปรับระดับเพิ่มอีกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองวนกลับไปปุ๊บ เดี๋ยวพี่ลองตบไฟสูงดูได้เลย จะได้เห็นว่าความอลังการเป็นยังไงนะครับ นี่ตรงฉากกำแพงนี่อ่าลองตบดูครับ
โอ้โห
เป็นไงโอ้โห
แต่เกรงใจคนข้างหน้า
ขึ้นไปถึงแบบ โอ้ สุดๆ
โอโอเคเลยครับอันนี้ดีเลย
ระดับอันนี้คือใช้งานผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่มาตรงกลางเลยก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวมาตรงกลางแล้วจอดเลยก็ได้ครับ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวได้ลองเรื่องปรับระดับนะครับ อ่า นี้ลอง ลองหมุนยกขึ้น
โอ้โห นี่ก็ไฟสูงชัดๆเลย
นะครับ อันนี้ใช่
ครับ
แล้วก็กดลงได้เลยครับ สำหรับ
ครับ
เวลามีโหลดบรรทุกนะครับ หมุนลงได้อีกครับ อ่า เห็นไหม ไฟก็จะอยู่
อืม
ไม่มีทางแยงตาแน่นอนนะครับ ปรับได้ที่ปลายนิ้วมือพี่เลยนะครับ แบบนี้เลยเห็นนะ
ครับ
อยากจะขึ้นนะครับ เวลาวิ่งคันเดียวไกลๆมืดๆ เดี๋ยวกลับไปนะพี่ได้ใช้แน่นอน
ครับ
นะครับ แล้วก็เวลาที่มีโหลดบรรทุกหลังนั่งกันเยอะ พี่ก็กดลงได้ ตามหลังรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ไฟสูงโหดมากพี่
เพราะว่ามันจะมีทั้งเนี่ยสี่ดวงอย่างที่บอกครับ
ครับ
จบจบลั่นๆอย่างนี้เลยนะครับ ระดับโอเคนะครับ
โอเคครับ
อ่า เพราะว่าผมตั้งระดับนี้ให้เป็นระดับใช้งาน ถ้าจะสูง
โอ้โห
ในระดับที่
สูงมันต้องอย่างนี้
ครับ
ตอบโจทย์ครับตอบ
<laughs> โอเคครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นรีวิวงานติดตั้งนะครับ Bi Led Projector ในรุ่น ST Pro สองพันยี่สิบสอง กับ Isuzu Mu เซเว่น นะครับ แสงที่ได้เห็นก็อย่างที่ได้ดูกันไปเลยนะครับ ทั้ง test drive แล้วก็ทางในเรื่องของแสงเมื่ออยู่บนกำแพงแบบนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะติดตั้งบ้างนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้ D-Max ตัวโฉมที่ที่เป็นไฟหน้าแบบนี้นะครับ รวมถึง Mu เซเว่น ตัวโฉมนี้ อยากติดตั้งรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับงบประมาณมีเท่าไหร่อะไรยังไง ก็ทักมาคุยกันได้นะครับ รวมถึงลูกค้าที่ใช้รถรุ่นอื่นๆนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนกันแล้วแต่เนี่ยแหละสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่าง อยากแก้จบๆแบบคันนี้นะครับ ก็ทักมาคุยกันได้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ก็เบอร์โทรกับ ไลน์ จะเป็นอันเดียวกันนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ส ง สาม สี่ สอง ห้า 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 ศูนย์ นะครับ รวมทั้ง Facebook Fanpage ST LED Headlight นะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube ที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็น ST LED Headlight เช่นกันนะครับสำหรับงานรีวิวต่างๆเนี่ยผมก็จะลงใน YouTube อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเคยมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะสอบถามอะไรต่างๆ ก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวคันข้างคันหน้าคันถัดไปจะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ฝากติดตามกันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับคืนนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ